สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ Kengaming นะครับ วันนี้ผมจะมาตีบอสโดฟานครับ ถามว่าพี่ครับทำไมถึงมาตีบอสโดฟานนะครับ ก็คือ เขาเรียกอะไรอะผมอยากได้แว่นโดฟานนะพอดีผมจะล่าค่าหัวแล้วนะครับ นี่เห็นไหมโอเคเดี๋ยวเราไปเลย ตีบอสโดฟากันเลย บอสโดฟา เอ้ย skill ไม่ออกนะครับ นี่นะครับทุกคน เฮ้ย เจ็บนะหนุ่ม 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 โดฟาก็เป็นบอสที่ ต้องใช้ผลราคา1 ล้านเป็นเลขนะครับ ถึงจะตีมันได้นะครับ แต่แลกแค่ครั้งเดียวนะไม่ได้แลกหลายรอบ แลกแค่ครั้งเดียวแล้วก็เสร็จแล้ว นี่ครับ ตีเรื่อยๆเลยนะครับแต่แบบโอ้ย skill นี้มันจะออกยากหน่อยนะครับ แช่ เฮ้ยแช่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 เออ เออแช่ให้เฮ้ย ใจเย็นๆหนุ่ม แบตก็จะหมดนะครับเตียง ก็ combo โดฟ้าไปเลยปึ๊บเตียง ดูดิมัน ping จัดเลยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับสำหรับการตีโดฟ้าครั้งนี้เป็นไงบ้างครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย